ครับสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับวันนี้เป็นวัน เสาร์ที่สิบสามนะครับเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับท่านก็ จะได้ มุ่งหน้านะครับ ออกจากวัด เมืองใหม่ครับผม ออกจากวัดเมืองใหม่นะครับ จาริกธุดงค์มุ่งหน้า ต่อนะครับ นะครับ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับท่านได้มากราบลาเจ้าวาดนะครับ ก่อนที่จะจาริกธุดงค์มุ่งหน้านะครับในเช้าวันที่สิบสามนี้นะครับ นะครับ นะครับหลวงตาท่านก็ มุ่งหน้านะครับ ครับในเช้าวันที่สิบสามนี้นะครับพี่น้อง อ่าฝน ลงเม็ดนะครับนี่ฝนลงเม็ดนะครับเมื่อคืนตกหนักตลอดทั้งคืนเลยนะครับ ตกหนักทั้งคืนนะครับ นี่ก็เจ้าอาวาสท่านก็ เดินไปส่งหลวงตานะครับเนี่ย
ต่างจังหวัดก็ดีนะที่เข้ามาชมของที่สมาร์ท ถวายได้เลยนะถวายอาจารย์เลย ถวายก็เอาเป็นน้ำ
สาธุสาธุครับ หลวงตาให้ทำเอาให้พี่เอากลับบ้านไปเป็นน้ำมงคลได้เลยนะครับ
อันนี้นี่น้ำเป็นน้ำ
อันนี้พี่รับรับให้ครับผม ครับผมสาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับสาธุ สาธุสาธุ ครับก็เป็นอ่า พี่น้องนะครับที่ อ่าพี่น้องชาวภูเก็ตนะครับที่มารอกราบหลวงตานะครับก่อนที่หลวงตาท่านจะออกจากวัดเมืองใหม่นะครับ
ไอ้ตรงเลย ช่วยถือช่วยถือ เอามาช่วยถือให้ก็ได้เดี๋ยวไปใส่ตั้งเลยอาจารย์
สาธุสาธุครับ นะครับตอนนี้ก็ออกจาก บริเวณนะครับ หน้าวัดเมืองใหม่นะครับนี่ ออกจากวัดเมืองใหม่แล้วนะครับเข้าสู่ถนนเส้นหลักนะครับพี่น้อง อ่านะครับ สาธุสาธุครับ ไม่ว่าเนี่ยจะออกฝนจะตกฟ้าจะร้องนะครับก็มีพี่น้องเรานะครับศรัทธาธรรมนะครับ ไม่ว่าจะอยู่เหนือล่องเหนืออีสานใต้นะครับก็ พี่น้องเราก็เยอะเหมือนเดิมนะครับที่อ่า มีจิตศรัทธานะครับ ถอดหมวกด้วยนะครับถอดหมวกด้วยพี่ถอดหมวกด้วยครับผม สาธุสาธุครับ
รับแล้ววางได้เลยนะ
สาธุสาธุ สาธุสาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุ นะครับบรรยากาศ แฉะนะครับพี่น้องเพราะว่าฝนตก ตกหนักนะครับเมื่อคืนนะครับสาธุสาธุครับ อ่ะ พี่พี่ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ สาธุสาธุครับ <laughs> เราเป็นผู้หญิงนะครับ สาธุสาธุครับสาธุ อ่ะเมื่อกี้ก็มีพี่น้องนะครับได้นำผ้าไปเช็ดเท้าหลวงตานะครับ อ่า ก็ พี่ถอดหมวกด้วยพี่ถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกด้วยอ่ะครับผม อ่ะสาธุสาธุครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุครับ พี่ถอดหมวกด้วยนะครับ
ไม่ระวังน้ำไว้เลยค่ะ
สาธุสาธุครับถอด <laughs> สาธุครับ สาธุสาธุครับ พี่ให้คุณยายเลยนะครับครับผมหลวงตาท่านให้คุณยายนะครับ สาธุสาธุ สาธุครับสาธุ
น้ำวางไว้ได้เลยนะคะถ้าถ้าไม่ถวายถือออกได้เลยนะ
สาธุสาธุครับ
ไปแม่เราตามกันไปเราตามกันไป
สาธุครับสาธุครับนี่ครับพี่น้องเรา ฝนจะตกนะครับก็เหมือนเดิมนะครับมากัน มากมายนะครับ มารอ กราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ พี่น้องชาวภูเก็ต สาธุสาธุครับ ครับหลวงตาให้คุณยายเลยนะครับครับผม ครับหลวงตาให้คุณยายครับผม อ่ะ สาธุครับ ให้คุณแม่ขาวครับผม อ่านะครับ ครับก็ ครับนี่ให้คุณแม่ขาวนะครับครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ แล้วก็ฝากพี่น้องอีกหนึ่งช่องนะครับเป็นช่องของผมเองนะครับพี่น้องศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ เสียตั้มเจนีนะครับเป็นช่องใหม่นะครับฝากพี่น้องจาก ช่องตั้มดั้มซิ่งช่องนี้นะครับได้ไปติดตามอีกหนึ่งช่องให้ผมด้วยนะครับเป็น กำลังใจนะครับให้ตั้มดั้มซิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ